Morning Morning
Morning ตื่นแล้วเหรอ
Morning
Morning Morning
Go away.
มองกล้องมองกล้องมองกล้องสิ
ตื่นมาก็กัดนิ้วเลย จ้ากิกิจ้าจ้า Morning How are you กิกิจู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 ดาดาเดเดดาดา ไปไหม วันนี้เราทำอะไรกันดี ไปไหม
ไปเที่ยว
ไปนะ ไปเล
ไป
ย
ไม่มาตามแม่ด้วยนะ
อาจิ
แม่ groomer แม่ barber
Dude, crap!
อันนี้คือก่อนอาบน้ำก็จะต้องหวีขนแบบนี้นะคะ โอ้ยน่ารักก็ไม่รู้บอสเจ็บจังเลยอ่ะ อาบน้ำอีกแล้วเหรอ ขนบอสยังขาวอยู่เลยนะ บอสต้องคิดอย่างนี้แน่ๆ อ๋อเนี่ย หวีขนก็เจ็บจะตาย อ้ายง่วงยังง่วงอยู่เลยปลุกมาทำอะไรก็ไม่รู้
ขอหวีหน่อยได้ไหมคะ
ดูนะคะ
ขอหวีหน่อยได้ไหมคะ แม่หวีหน่อย แม่แม่ขอหวีหน่อยได้ไหมคะ ฮะ ขอหวีนิดนึงค่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
แม่ขอหวีนิดนึง
หนูไม่ชอบเลย
เนี่ยค่ะกว่า Bossie จะขนขาวแบบทุกวันนี้ แม่ต้องลบทุกเช้าเลยค่ะ เช้าเย็น ขอหวีหน่อยได้ไหมคะ นี่ค่ะ
อ่ะ ไปอาบน้ำกันดีกว่า ไปเร็ว Bossie
ไป
เสร็จแล้ว เอ๊ะ ตอนนี้กำลังเตรียมน้ำอุ่นให้ Bossie นะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์น้องหมาที่เราใช้เป็นประจำให้น้อง
หลัก หลักๆก็จะใช้ประมาณนี้สลับสลับกันไป
ใช่แล้ว สองขวดด้านขวานะคะ ไอโปนิก นี่ซื้อมาจากเกาหลี แต่ว่าก็ซื้อที่ฟาร์มที่เราซื้อน้องนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็สองขวดนี้คือเนื่องจากตอนนั้นไปนอนอีกบ้านหนึ่งเราลืมเอาไฮโปนิกไป เราก็เลยจำเป็นต้องซื้อที่เอ่อเดอะมอลล์เนาะ
ก็เลยหาที่มันแบบเป็นออร์แกนิกเพราะกลัวน้องแพ้
ใช่แล้ว อ่ะ
ปกติบอสซี่จะอาบที่ร้านแทบทุกอาทิตย์นะคะแต่ว่าทีเนี้ย
ถึง
ก็ต้องอาบเองบ้าง
ใช่
เพราะว่าไม่อยากออกจากบ้าน
ใช
ร้านประจำมีอยู่แค่สองร้านเองนะ
่ เออ ใช
ที่ที่ที่
่
มีอาควาด็อกกับเมลี่
ใช่แล้ว ดูหน้าดิ โคตรขี้โกงเลย
ผมเป็นเบ็ดเลยหนูแข็งมาก
เอายัง ลองยัง
ยังไม่รู้ว่าน้ำมันแบบโอเคหรือยังอ่ะ มันมีว่าน้ำมัน
ต้องเทส เอ่ออุณหภูมิน้ำก่อนทุกครั้งนะคะ
มันร้อน
ไม่งั้นเดี๋ยวจะลวกน้องหมานะคะ อันดับแรกเราก็คือต้องใส่ เอ่อ แชมพูฟอกขาวนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นหมาขนสีขาวนะคะ เป็นไงจ๊ะ
ไปแล้วนะลองก่อน ไหนดูสิอันนี้โบจะใช้อันนี้แต่ว่าใส่โดยตรงกับตัวน้องไม่ได้ก็คือทิ้ง
คุณแม่ ค่ะ อันนี้คือแชมพูธรรมดานะคะ
ใช่
เราจะใช้การผสมลงไปในน้ำนะคะ ไม่ ไม่ใส่ลงไปที่ขนหรือผิวหนังน้องโดยตรง เพราะฉะนั้น ผสมน้ำเสร็จแล้วค่อยถ
ค่อยถูเอาถ้ามันไม่พอก็ค่อยใส่ผสมไปแต่จริงๆอ่ะบางคนจะใส่แบบเขาเรียกอะไรขันกะละมังอะไรเงี้ยแต่คือที่บ้านไม่มี
ู
ในคลิปนี้ต้องแบบอาบตามตามที่เคยอาบเหมือนกันนะเพราะว่าไม่รู้ว่าถูกผิดยังไงก็คอมเมนต์ได้
<laughs>
ตักเตือนได้ค่ะ
เฮ้ยกอดแขนแม่เลยเจ้าหน
อื
ู
ม
บัสตาร์
ไหนลองว่ายน้ำให้พี่ๆเขาดูสิ ว่ายน้ำเป็นไหมคะ ว่ายน้ำค่ะ
เอาอีกเอาอีก ฝึกฝึกกำลังขาหน่อย
หนูหนูยืนถึงลูกหนู
เป็นอัมัสเลย เพราะว่าน้อง maltese จะมีสีขาวทั้งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่จะเกิดคราบน้ำตาหรือว่า เวลาเขาทานอาหารแล้วก็เปิดอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่ไม่ฟอกบริเวณขนรอบปาก โดยเฉพาะอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนสี หมายถึงขนรอบปากเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ แบบที่เคยเห็นอาจจะแบบเป็นสีแดงๆ สีส้มๆ อะไรอย่างเงี้ย
เอาเกาะเกาะแม่ไว้ หันมาเลย
เพราะฉะนั้น
หันมาหน่อยค่ะ
นี่คือขั้นตอนที่ต้องทำ นะ ฮัน เสร็จแล้ว เราจะไม่ให้น้องแช่นานนะคะ เพราะน้องตัวเล็ก น้องก็จะ หนาวสั่นได้
ไปค่ะ
สวัสดีจ้ะ อี ที น้อย ฮัลโหล
สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยค่ะ แต่จริงๆอ่ะโบจะปล่อยให้น้องสะบัดที่พื้นก่อนรอบหนึ่งเพื่อจะไม่ให้สะบัดในห้องเรา
ป้า อ่าฮะ
จะสะบัดที่พื้นสะบัดอีก
โอเค สะบัดอีกค่ะ จะได้ใจแห้งไวๆแล้วค่ะ โอเค
อื ม
good girl อันนี้คือชุดชุดเตรียมตัวอาบน้ำ
อุ้ยหนาวหนาว
ของคุณนายโบ
ค่ะพร้อมอาบแล้วค่ะแม่ เวลาเป่าก็เป่าที่หัวใจเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวถูก่อนแป๊บหนึ่ง แต่บอสไม่ได้มีครีมบำรุงขนอะไรนะ เพราะว่าส่วนใหญ่กินเป็นวิตามินอยู่แล้ว มาแม่ให้ความอบอุ่น กระโปรงเปิดอีก
A few moments later.
ตาดา
ตาดา เสร็จแล้วค่ะ Bossie ตอนนี้ก็กลายเป็นลูกหมาขนฟูฟ่อง
It's the motherfucking D O double G.
ก็คือขนเพิ่งแห้งเลย เดี๋ยวเราก็จะต้องหวี หวีเขาอีก
อืมหวีอีก
หวีเข้าไปอีก
หวีแล้วหวีอีก
หวีทั้ง
หวีตลอด
สางขนออก อันนี้เขาบอกว่าสางขนออกก่อน
อ่าใช้ใช้หวีแบบนี้นะคะในบีโชว์หวีหน่อย
มันก็อาจจะแบบคนอื่นก็มองว่าเจ็บแหละ แต่ว่าเราไม่ได้แบบหวีแรง ให้เขารู้สึกว่า
เขาเรียกว่าหวีแบบสไลด์
อืม
อ่า
ให้มันแบบออกง่าย
ไหนดูหวีหน่อยค่ะ
ๆ อืม ก็มีขนติด
เออ ไม่เป็นไร
แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าหวีแล้วขนจะเงางาม คือจริงๆอ่ะ ตอนจะซื้ออ่ะ ก็หวีหมาบ้าอะไรแพงมากเลยเนาะอืม
เออไหนดูหน่อย
ก็มัน
ข้างหน้าข้างหน้า
มันก็มีหลายยี่ห้อหลายเกรดอะแหละ แต่ว่าก็เราก็ซื้อแล้วเราก็
อ่าฮะ
ไม่ อืมหวีแพงอ่ะ
แพงอ่ะ
เพราะว่าทุกบ้านที่เลี้ยง maltese ก็น่าจะแบบตกใจราคาหวีแบบ อืม หวีแพงจังวะ
แล้วก็เรามีหวีทั้งหมดสี่แบบใช่ป่ะ
วันนี้สากสังกะตังเขาบอกว่าที่ซื้ออันเล็กมาเนื่องจากว่าคิดว่า Bossie ตัวเล็กก็เลยซื้ออันเล็กแต่จริงๆแล้ว
ควรใช้อันใหญ่
คนใช้อันใหญ่มันถนัดมือกว่า
อ่าอันนี้คือยี่ห้อเดียวกันกับเมื่อกี้
ถ้าใช้อันใหญ่น่าจะถนัดมือกว่า
แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นหวี
แต่สังเกตได้คือ
สแตนเลสใช่ป่ะ
ใช่คือบอสจะไม่มีหวีแบบขนเปลือกม้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราอะไม่ได้ให้เขาไว้ผมยาวขนาดนั้น
อ่า อันเนี้ยอันนี้ดีนะ
ตัดตลอด
อันนี้คือมันจะมีซี่แบบห่างกับซี่ถี่ในอันเดียวกัน แล้วมันก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ ล้างก็ไม่เป็นสนิมแน่นอน
อืม
เป็น เป็น stainless steel ยี่ห้อเดียวกัน สาม สามตัวเนี้ย เป็นยี่ห้อเดียวกัน
เอาขนออกก่อน
ยี่ห้อเดียวกันหมดเลย
น้องก็จะมีขนก็จะหวีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ
สวยหรือยังคะ
ไหนบอกพี่ๆเขาสิสวยยังคะสวยยังคะดูหน้า
จริง โอเค
ต่อไปก็ทาแป้งซื้อมาจากที่ฟาร์มเหมือนกัน
อ่ะ อันนี้ใช้ใช้
ไว้ ไว้เมจิกการ์เด้นนะ
พวกพวก เอ่อ กันคราบน้ำตานะคะ ที่เวลาเราทาก็คือมันก็จะเป็นแป้งใช่ไหม ทาไปตรงบริเวณขนในช่วงที่แบบสุ่มเสี่ยงจะเกิดคราบเหลืองนะ บริเวณใต้ ใต้ตาเขาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ขนรอบๆปาก
<laughs> หาอะไรเหรอลูกอะไร
แต่ว่า
เสร็จแล้วเราก็จะมีอันนี้
มันนานมากเลย
ไปอาบน้ำที่ร้านเขาก็แนะนำมาจริงๆใช้อีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันหมดก็เลยหยิบอันนี้มา
อันนี้คือ
ก็ทาแบบแบบช่วยให้เท้าชุ่มชื้นก็จะทาแต่ว่าอันเนี้ย
ทาที่อุ้งเท้านะจ๊ะ
ใช่แต่ว่าเราก็นวดๆแต่ว่าโบอ่ะไม่มีที่ตัดตัดซอกเท้ากับตัดเล็บนะโบตัดไม่เป็นส่วนใหญ่ไปให้ที่ร้านตัดให้เนี่ยขนเริ่มยาวแหละ
ยาวไวมาก ไวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เหมือนแม่แหละต่อไปก็จะ
ขนอะไรคะที่ยาวเร็วอะ ขนแม่อะ
เล็บ
อ๋อ เล็บ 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 โอเค
ผม แหม
เข้าใจแล้ว คิดดีไม่ได้เลย
จริงๆต้องมีที่อันนี้ไว้สำหรับขอนอกเรื่องนิดนึงอันเนี้ยอาบแห้งอาบแห้งก็คือหอมมากอยากจะบอกเวลาเขาไปเดินที่แบบหญ้าหรือเดินพื้นสกปรกอ่ะ
อือฮึ
ก็บีบฟอง
มันจะออกมาเป็นโฟมเนาะ
ใช่แล้วก็เช็ด
ก็คือมันเป็นหัวบีบ เอ่อ หัวแบบ พุชนะคะ ก็คือบีบลงไปปุ๊บ
ทึบ
ก็จะออกมาเป็นฟอง แล้วก็ถูที่ตัวน้องได้เลยหอมมากๆอันนี้เราซื้อที่
จริง ใช้ดีมากชอบ
The Mall เหมือนกัน Gourmet Market ใช่ไหม
เนาะเราซื้อพารากอน
ก็ Gourmet ไง
อื
โอเค Gourmet Market นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกปะ
แล้วก็อันนี้ไว้เช็ดคราบน้ำตาระหว่าง
อ่า
วันวันที่ไม่ได้อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เช็ด
อ่า อ่า eye wipes อันนี้ อันนี้ก็คือเป็น เป็นแผ่นเลยนะคะ ออกมามันก็จะเป็นแผ่นกลมๆ เหมือน เหมือนพวกสำลีแผ่นกลมอย่างเงี้ย แต่ก็คือจะมีน้ำชุ่ม ไม่ชุ่มมากอะ่ะ เนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ
ใกล้ๆมือ
ให้มาเอาไว้เช็ดคราบน้ำตาโดยเฉพาะ
แล้วต่อไปพี่บัตรก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Oh no!
พอหันมามองแล้วดูสิ มันคือ เช็ดหู
อ่า เช็ดหู
อาบน้ำหมาไม่ไม่ยากเลยง่ายๆ แล้วก็เทมันลงไปเลย เอาชุ่มฉ่ำแบบพอประมาณ ใช้สองอันเพราะว่าหูมีสองข้าง ก็คือข้างที่เปียก เปิดเลยค่ะ เปิดหูนางขึ้นมา แล้วก็เช็ด เช็ดไม่ต้องแรงมากไม่ต้องลึกด้วย แต่จริงๆหูบอสไม่ค่อยสกปรก เพราะว่าโบเช็ดบ่อยก็จะเนี่ย แล้วก็เช็ดรอบๆ เพราะว่าชอบดมมากกลิ่นหอม
อันนี้คือต้องบอกก่อนนะคะ เอ่อ คนที่เลี้ยงน้องหมาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบอย่าเช็ดเข้าไปในช่องหูเขาเด็ดขาดนะคะ
นะ
เพราะว่ามันเสี่ยง
จักรจี้จักรจี้โอเค
มันเสี่ยงมากที่จะทำให้แก้วหูเขาทะลุนะคะ
เก่งจังเลยจริงหูสุนัขอะมันเป็นทางตรง
สะอาด
ไม่ต้องเอียงอย่างนี้นะคะ ทิ่มลงไปอย่างนี้แต่ว่าเบาๆ จริงๆอะต้องใช้ cotton bud เล็กกว่านี้แต่ว่าหมด ก็เลยเป็นไซส์นี้ เนี่ย เช็ดเสร็จแล้วเราก็เช็ดแห้ง หูเขาไม่ควรเปียก ต้องแห้งตลอด บอสซี่ชอบ
อันนี้อะไรนะ
อ่า แปรงฟัน
อ่า แปรงฟัน
เออ ทีเนี้ย แปรงฟันอะคนส่วนใหญ่เขาก็จะมีใช้แปรง ใช้ที่ใส่มือหรืออะไร
อืม
แต่ว่าบัวก็ไม่ได้รังเกียจลูกใดๆ เพราะว่าไปหาคุณหมอท่านหนึ่งมา เป็นคุณหมอแบบป้าๆแบบน่ารักมาก เขาก็บอกว่า โอ๊ย ตัวเท่านี้เอง ฟันไม่เป็นไรหรอก ก็เอามือเนี่ยป้ายลงไป แล้วก็ป้ายเขาทุกวันเช้าเย็น แล้วโบก็ทำอย่างนั้นจริงๆ แล้วคือฟันบอสอะก็คือขาวสะอาด เพราะว่าบัวป้ายทุกวันอย่างนี้เลย
อืม
เช้าเย็น แล้วก็ป้ายถึงข้างใน แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เอ่อ ไปที่ร้านอะก็จะสั่งเขาให้แปรงฟันให้
อืมฮึ
ก็คือจะคอยแปรงให้ หนูก็จะโดนอย่างนี้ทุกวัน ขนมก็ไม่ได้กิน แต่ต้องแปรงฟัน
ดาและนี่ก็คือ Bath Day ของหนูค่ะ สวัสดีค่ะ Shower Day ของหนูค่ะ
จะปล่อยหนูแล้วนะคะ
มันต้องเป็น Bath Day สิ เพราะว่าเราลงอ่างกันนะคะวันนี้ โอ้โห อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ค่ะ
เซลผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ
ต้องยอมให้ร้านอาบน้ำแล้วแหละ
ตื้อ
หนูไม่น่ารักหรอคะ หนูพร้อมเล่นแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ เอาไหมคะ เล่นหน่อยค่ะ โอเคค่ะ
โอเค happy นะคะ วันนี้ก็พามาดูแบบ Bath Day ของ Bossie วันนี้
เขาก็จะ happy
ก็ จบ vlog ของ Bossie เพียงเท่านี้นะคะ
จี้ bye bye หน่อยค่ะ จี้ขา บอสซี่
จิ เป็นหมาไม่ชอบกล้องอะไรก็ไม่รู้ bye bye
bye บอสซี่ไปก่อนนะคะ ยิ้มหน่อย ยิ้มให้พี่วี่หน่อย ยิ้ม โอ้ยยังคอ โอ้โหกับพี่ตาเลย เมื่อกี้เข้ากล้องไม่เห็นทำหน้าแบบนี้เลย